สวัสดีครับ
ฮัลโหลบังครับ
ครับ
ว่าจะขอซื้อกล่องสุ่มเหยื่อปลอม500 บาท
<laughs>
เอาไปทำคอนเทนต์ใน YouTube ก็จะเน้นเป็นแค่ผมตกปลาช่อนข้างทาง
ได้ครับ
แล้วก็บังก็จัดมาเลยแล้วกันนะ500 บาทนะครับครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีวัยรุ่น วันนี้น้าหนวดพามาอยู่ที่ร้าน Kingfisher นะครับสาขา 3 นะครับ อยู่เส้นเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ อยู่ใกล้ๆกับสุเหร่าซีลอนะ วันนี้เดี๋ยวไปรับ กล่องสุ่มนะกล่องสุ่มเหยื่อปลอมกันก่อนนะครับก็พอดีน้าหนวดสั่งกับบัง Eik ไว้นะครับ ว่าขอซื้อกล่องสุ่มราคา 500 บาทนะครับเหยื่อปลอมนะครับ ก็ให้บัง Eik จัดเลยนะครับ เป็นเหยื่อปลอมในแนวของการตีปลาช่อนข้างทางไปเดี๋ยวไปรับกล่องสุ่มกัน โอเควัยรุ่นได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับกล่องสุ่มจากร้าน Kingfisher นะครับสาขา 3 นะนี่เรียบร้อยแล้ว พอดีวันนี้บัง Eik ไม่อยู่นะครับ น่าจะติดธุระนะครับ ก็เลยไม่ได้เจอกันนะไปเดี๋ยวไปกลับบ้านน้าหนวดกันไปแกะกล่องนะกล่องสุ่มกล่องแรกของร้าน Kingfisher <laughs> ไปลุยครับ โอเควัยรุ่นมากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะ ร้าน Kingfisher สาขา 3 เนี่ยเขาไม่ได้ ขายกล่องสุ่มนะ เพียงแต่น้าหนวดเนี่ยพอดี อุตริโทรไปถามบัง Eik ก็คือเราไปซื้อของที่ร้านบ่อย แล้วก็ เห็นบัง Eik ประจำนะครับบัง Eik ใจดีนะครับ เลยโทรไปหาเขาจัดไปนี่กล่องสุ่มราคา 500 บาทนะครับสำหรับเหยื่อปลอมนะครับสำหรับงานตีปลาช่อนข้างทาง กล่องสุ่มใบนี้นะครับเป็นกล่องสุ่มใบแรกของร้าน Kingfisher สาขา 3 นะต้องบอกก่อนเลยนะ <laughs> เป็นใบแรกเลยนะ ไม่เคยมีการทำมาก่อนนะครับ มีน้าหนวดนี่แหละอุตริให้บัง Eik เขาทำนะครับ เปิดกล่องเลยไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไม่รู้นะน้าหนวดไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ่ะ นะครับ อันแรกนะครับน้าหนวดไม่มองนะ หยิบมาเลยโป๊ะ เดี๋ยวซูมก่อนปั๊บ เฮียอะไรล่ะวะเนี่ย เฮ้ย บ้าไปแล้วบัง Eik ตัวแรกแม่งก็เป็นงานเขาเรียกว่าอะไรวะตัวนี้มันเป็น งาน เหยื่อปลอมใต้น้ำกึ่งกลางๆน้ำนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะปักเหยื่อปักเฮ้ย เฮียเจ๋งนะเนี่ย ประเภทสินค้าเหยื่อปลอมบรรจุ1ชิ้นจากเฮ้ยสวยอะ เหยื่อปักตัวเนี้ยเจ๋งอะไหนขอดูดิ เฮ้ยแจ๋วว่ะ คือจริงๆน่ะเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มราคา500นะแต่ว่าเฮ้ย มันเกินคาดว่ะ ดูดิ เฮ้ยเป็นเหยื่อยาง เฮ้ยเจ๋งอะ เฮ้ยสุดยอดว่ะโหบัง Eik แน่นอนอะ เฮ้ยจ่ายตัวนี้ออกมานี่ทีเด็ดเลยอะ เฮ้ยไม่นึกมาก่อนนะว่าจะได้ตัวนี้นะคือจริงๆจะถามว่าน้าหนวดเนี่ยไม่คุ้นเคยกับเหยื่อพวกนี้นะเหยื่อดำน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่น้าหนวดใช้เหยื่อลอยน้ำนะพวกกบยางพวกหนอนยางเท็กซัสอะไรต่างๆเฮ้ยแต่มันก็คืองานปลาช่อนได้อ่ะ ใช่จริงๆเพราะปลาช่อนมันก็กินแล้วราคานะครับ250 บาท เฮ้ยบัง Eik เอามาทำลดราคาแม่งเจ๋งมากเลยอ่ะอุ้ยเอ้ย เชี่ยตกเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยสวย นะงานดี เฮ้ยงานดีงานดีเลยอ่ะ บ้าแล้วตัวนี้แม่งก็คุ้มอ่ะ ดูดิ เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ ดีดีดีนี่ตัวแรกนะตัวแรกนะ เฮ้ยสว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 ยตัวแรกนะครับ โอ้โหอ่ะดูสินค้าอย่างต่อไปนะครับ นี่ สาย PE นะ มูลค่าที่เขียนติดไว้เนี่ย120 บาทเดี๋ยวไอชิบหายตอนเนี้ย2ชิ้นเนี่ยปาไปเท่าไหร่400แล้วนะเว้ย ในกล่องแม่งยังมีอีกอ่ะ แม่งเดี๋ยวนะ Angle Strong นะครับ X Pro นะครับตัวนี้นะครับเป็นสาย เดี๋ยวนะ ตัวนี้น่าจะเป็น PE 2 หรือเปล่าเนี่ยนะครับใช้สำหรับตกปลานะครับ เดี๋ยวนะตัวนี้น่าจะเป็น PE 2แล้วนะครับไซส์มันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะ งานนี้น่าจะเป็นเดี๋ยวนะถ้านั้นหนวดเดาไม่ผิดเนี่ย ถัก4หรือถัก8ว่าดูยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ diameter 0.23ไม่แน่ใจนะเป็นถัก4หรือถัก8นะครับเพราะว่าที่ตัวมันไม่ได้เขียนระบุไว้ แต่คาดการณ์นะครับไม่เกิน PE 2 แน่นอนนะครับตัวนี้ไม่เกิน PE 2 แน่นอนนะครับ น่าจะเป็น PE 1 หรือ 1.5 อะไรเงี้ยยังไงก็ไม่เกิน2นะครับเอ้ยแจ๋วว่ะแม่งใครได้กล่องสุ่มกล่องนี้ไปแม่งมีทั้งอะไรนะ อุปกรณ์นะครับมีสาย PE นะครับแล้วก็มีอะไรล่ะได้ เหยื่อปลอมไปด้วยเฮ้ยแม่งเจ๋ง2ตัวแล้วนะครับขนาด100 เมตรนะครับตัวนี้นะครับสาย PE นะคาดการณ์ว่าจะเป็นถัก4แหละเนาะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับบัง Eik นะ แน่สาย PE มาแล้วนะครับสาย PE ขนาด100 เมตรนี่นะครับกล่องสุ่มจากร้าน อะไรวะ Kingfisher 3 เหยื่อชงสุดยอดถูกใจว้าวตัวนี้นะครับชงสลาตันนะครับน้าหนวดใช้ประจำอยู่แล้วชอบมากเลยตัวนี้55 บาทตอนนี้นะ455 บาทแล้วนะ กล่องสุ่ม500อ่ะได้455 บาทแล้วอ่ะ ตัวนี้ชอบนะครับน้าหนวดใช้ประจำนะครับ ตัวชงสลาตันตัวนี้น้าหนวดเอาไว้ใช้ประกอบกับชุดเท็กซัสลิกโอ้เจ๋งมากนะครับชงสลาตันมาแล้วถูกใจถูกใจขอบคุณมากเลยบัง Eik ตัวต่อไป ชงอีกแล้วนะครับอีก55 บาทโอ้โหนี่เป็นชงกบเว้ยเฮ้ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกบไข่เค้น กบยางไข่เค้นนะครับเป็นของค่ายชงเหมือนกันนะครับเฮ้ยถือว่าประทับใจว่ะ ตอนเนี้ยนะ ชุดนี้ เดี๋ยวนะ อันนี้ร้อยเท่าไหร่120 120 250ก็เป็น370แล้ว370โหแม่งเกินแล้วเนี่ยเกินแล้วเนี่ย นะอันนี้ชงนะเป็นไอเหยื่อยางชง ต่อไปเป็นไร ชิปหายแล้ว <laughs> โอ้ยได้ JN4 ตัวหนึ่งนะครับ สปีชีนะครับ เฮ้ยเหยื่อปลอมแม่งเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้บัง Eik โหจัดมาแบบนี้เนี่ย โอ้ขายแบบไม่เอากำไรเลยเหรอเอาชื่อเสียงอย่างเดียวหรือไงเนี่ย โอ้โห ของน้าเจกนะครับน้าเจกนะครับน้าเจกที่เขา น้าเจกที่เป็นปลาทองหางแมงป่องอ่ะเหยื่อกบยางปลาทองหางแมงป่องอ่ะนะครับก็นี่อยู่ในค่ายของน้าเจกเหมือนกันนะครับJN4 นะครับค่าย JN4 Species โอ้โหเฮ้ยสวยอะตัวนี้แม่งอะดูราคา150 บาทราคาที่กล่องนะราคาที่กล่อง150 บาทแล้วคิดดูอ่ะบัง Eik อ่ะ เอามาใส่อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยรวมราคาให้ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวค่อยรวมราคาให้ดูอีกที ต่อไปเป็นอะไร กบขี้กาก อีก180 บาท โอ้โห ไม่ผิดหวังจริงๆอะบัง Eik อะโอ้โห กล่องไอ้กล่องสุ่มใบแรกนี่ก็โอ้โหสร้างความฮือฮาน่ะเฮ้ยกบยางขี้กากนะครับเอ้ยไม่ใช่กบยางดิ กบขี้กากกบไม้นะครับเต็มปากแน่นอนของนะอะไรอ่ะนะแบงกิแบงกินะแบงกินะครับโอ้โห กบยางขี้กากนะแบงกิ เฮ้ยแบงกิไหนวะแบงกิที่ทำกับข้าวด้วยเปล่าวะไม่เคยรู้จักนะคนนี้เลย180 บาทนะครับนี่คือราคาที่ติดขายหน้าร้านนะ ก็จะอยู่ช่วงนี้แหละต่ำกว่านี้บวกลบไม่เกินนะครับบวกลบไม่มากกว่านี้แน่นอนนะครับอีก180 บาทนะ ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็น ไอ้เหี้ยอีก100นะครับกบเตะแก้คันไม่ใช่แก้คันเดี๋ยวกบเตะอะนะกบเตะอะตัวนี้ โหอีก100นึงอะเฮ้ยบังอีก คุณใส่อะไรมาเนี่ย มันไม่ขาดทุนเอาเหรอครับเนี่ย Kingfisher โอ้โห ใส่อะไรมาขนาดนี้ แล้วให้มา2ตัว200นะครับตัวนี้ โหตาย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 ขายของไม่เอากำไรครับขายของเอาแต่ชื่อเสียงนะครับหมดหรือยังหมดหรือยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดหลวงมาอีก โดนอะไรมาอีกอีก100โอ้ย ได้กบยางได้กบขี้กากนะครับมาอีก100กบยางนะเฮ้ยสวยอ่ะแล้วก็เฮ้ยโหตัวนี้เป็นอะไรวะ เป็นตาเบ็ดไทเทเนียมด้วยอ่ะเออสวยเว้ยเฮ้ย โหกบยางขี้กากมาอีกตวงอีก100อีกนะครับ โหเฮ้ย มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะหนวดค่อยสรุปทีเดียวนะนี่ในนี้โซนกบยางนะที่ได้มานะครับอันนี้ก็ ปลั๊กยางนะครับโอ้โหและนี่ก็กลุ่มของเหยื่อชงนะครับเหยื่อชงได้มา2นะครับแล้วก็มีตอนนี้สรุปก่อนนะสรุปคร่าวๆก่อนแล้วก็มีกบไม้1ตัวแล้วก็กบยางอีก1ตัวนะครับของเดี๋ยวนะกบยางย้ายมาตรงนี้นะครับของอาเจกนะครับของอาเจกนะครับโอ้โหเหยื่อชง2อันชิบหายแล้วเฮ้ยมันจะคุ้มไปไหนวะเนี่ย500 บาท ชิบหายแล้วบังอิกเตรียมตัวรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับใครอยากติดต่อบังอิกนี่เลยเบอร์ตรงนี้เลย <laughs> เบอร์ที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละติดต่อไปแล้วเลยนะครับกล่องสุ่มโอ้โคตรคุ้มอ่ะเอาต่อไปหมดหรือยังยังไม่หมดอีกนะครับอะไรวะเนี่ย โอ้โหปลายางอีกโอ้ย ปลายาง Sniper นะครับ Extreme ปลายาง Sniper ตัวนี้อยากได้มานานแล้วนะอีก100 บาท โอ้ยบัง อีกครับบังอีกใส่อะไรมาเยอะแยะมากมายเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะแล้วคาดการณ์ว่านาๆหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ไปกับผมด้วยบอกก่อนนะกล่องสุ่มเนี่ย ไม่ได้มีขายที่ร้าน Kingfisher นะนั้นหนวดโทรไปหาบังอีกเองให้บังอีกเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อที่จะทำคอนเทนต์นะครับทำคอนเทนต์ใน YouTube ของช่องนั้นหนวดนะครับแล้วดูบังอีกใส่มาดิ โอ้โหใส่มาแบบไม่กลัวร้านถล่มทลายเลยหรือไงเนี่ยรับโทรศัพท์ไหวหรือเปล่าตังไม่หมดยังไม่อีก โอ้โหได้ตะขอ 1O มาอีกนะครับตาเบ็ด 1O นะเอาไว้ นี่เฮ้ยบัง Eik จัดของมาดีมากเลยนี่เบ็ด 1O เอาไว้ใช้กับปลายางสลาตันนะครับเนี่ย ปลายางสลาตันของค่ายชงมันใช้ 1O ได้นะครับแล้วก็เป็นอันนี้ ตัวเบ็ด 1O ตัวนี้เป็นของค่าย V-Brass นะครับโอ้โห35 บาท โอ้สุดยอดว่ะเฮ้ยนี่ตื่นเต้นมากเลยนะล้วงมาต่อล้วงมาต่ออะไร โอ้โห แล้วก็รู้ใจจริงๆเลยดูการจัดของบัง Eik นะครับเข้าใจวิธีการใช้งานทุกอย่างของน้าหนวดเลยไม่ใช่ว่าเข้าใจหรอกนะแต่เพียงว่า บัง Eik มีประสบการณ์สูงเลยสำหรับการตกปลาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลอมเนี่ยนะครับบัง Eik ก็เขาก็ตกปลาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตะกั่วที่ใช้กับงานเท็กซัสอยู่แล้วนะครับก็เอามาใช้กับเหยื่อชงได้อีกนะครับ โอ้โหตะกั่วอันนี้ก็อีก30 บาทตะกั่วเท่าไหร่ 3.5 กรัมโอ้โหกำลังสวยเลยนะใส่กับ หนอนยางชงตัวนี้ไอ้สลาตันตัวนี้นะครับโอ้โหนี่นะอ c เซสซอรี่นะแล้วเดี๋ยวน้าหนวดจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนะว่าเป็นงบเท่าไหร่ มีอีกเปล่าวะ สุดท้ายชิปหายแล้วโอ้โหตัวนี้อยากได้มานาน ปกติก็ใช้ไอ้ อะไรวะ gripper อยู่แล้วแต่เป็น gripper แบบเหล็กนะครับมันจะปากปลามจะทะลุตัวนี้อีก150 บาท บัง Eik ครับโอ้ยใส่อะไรมาขนาดนี้ โอ้ สุดยอดว่ะสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆเดี๋ยวน้าหนวดรวบรวมก่อนนะเดี๋ยวขอน้าหนวดไปรวบรวมก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย ในกล่องสุ่ม500 บาทเนี่ยที่น้าหนวดให้บัง Eik ทำมาแบบเฉพาะกิจ แบบว่าเขาไม่เคยทำเลยนะที่ร้าน Kingfisher เนี่ยนะครับดูซิว่ามูลค่ารวมในนี้เท่าไหร่นะครับคือราคาทุกอย่างเนี่ยเป็นราคาที่ขายหน้าร้านเลยนะครับ นะเดี๋ยวรอน้าหนวดแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาเครื่องคิดเลขก่อนแป๊บนึงครับ อ้าวมาวัยรุ่นครับลองมาคำนวณกันนะครับเราไล่ทีละตัวเลยนะครับตัวแรกนะครับไอ้อะไรวะไอ้ปลั๊กยางตัวเนี้ยนะครับก็ราคาเอาราคาที่เขาติดมาเลยเพราะว่ามันเป็นราคาขายหน้าร้านของบัง Eik เขาอยู่แล้วนะครับ250นะครับ บวกด้วย โอ้โหวัยรุ่น สรุป ดูน้าหนวดดูสิ่งของกล่องสุ่มมูลค่า500 บาทที่บัง Eik Kingfisher สาขา 3 จัดมาให้น้าหนวดนะครับ ดูสิ มูลค่าเด้ดูมูลค่าเด้ สุดยอดโอ้โหบัง Eik ครับ เตรียมรับโทรศัพท์จาก FC ได้เลยนะครับ เอาใครอยากติดต่อบัง Eik นะครับนี่เลยหน้าตาบัง Eik แบบนี้นะครับเบอร์โทร จัดการโทรหาได้เลยนะครับใครอยู่ย่านร่มเกล้าลาดกระบังนะครับแล้วก็อยู่ย่านของสุเหร่า ซีลอนะครับก็ลองติดต่อบัง Eik ดูได้นะครับเป็นร้านประจำที่น้องหนวดไปช้อปปิ้งบ่อยนะครับก็มีอุปกรณ์ให้เลือกมากมายนะครับรอกตกปลาเยอะแยะมากมายมูลค่าของสินค้าเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึง นู่นนะหลักพันหลักหมื่นก็มีอ่ะเนาะก็แล้วแต่งบประมาณเลยแล้วก็บัง Eik เนี่ยแล้วก็ทีมงานเนี่ยให้ข้อมูลได้ดีมากในการเลือกซื้อสินค้านะครับ ไม่ต้องอายนะไปถึงร้านไม่ต้องอายนะครับถามบัง Eik ได้เลยนะครับสอบถามได้ทุกอย่างนะครับก็เขามีประสบการณ์อยู่แล้วยินดีที่ให้ข้อมูลอยู่แล้วนะครับเอานะนี่ก็เป็น คอนเทนต์ที่น้าหนวดอยากสร้างขึ้นมานะครับก็กล่องสุ่มที่ไม่ได้นัดหมายดีกว่ากล่องสุ่มที่ไม่ได้นัดหมายนะครับของบัง Eik นะครับ Kingfisher นะครับสาขา3นะครับฝากด้วยละกันนะครับฝากติดตามร้านของ Kingfisher สาย3ด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยละกันนะครับวันนี้สำหรับกล่องสุ่มที่ไม่ได้นัดหมายนะครับกับมูลค่ากล่องสุ่มเนี่ย500 บาทดูมูลค่าของดิ โอ้โหสุดยอด ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปชื่นชมกับของที่ได้มาก่อนโอ้โหสุดยอดจริงบัง Eik บ๊ายบายปูนปูนสวัสดีครับ